เป็นพระเอกดังแต่ยังขับรถส่งแก๊สค่ะ เข้าสู่วงการได้ไม่กี่ปีแต่เติบโตเร็วมากค่ะสำหรับไนกี้ นิธิดล ป้อมสุวรรณซึ่งตอนนี้เนี่ยผลงานก็มีให้ติดตามกันอย่างมากมาย ทั้งมีการถ่ายแบบถ่ายละคร รายการวาไรตี้สุดสนุกที่จะพาทุกท่านไปตีสนิทและขุดคุยเรื่องราวส่วนตัวของเหล่าดาราคนดังทั่วทั้งประเทศไทย จะพาไปบุกบ้านหลังที่สองของพระเอกหนุ่มไนกี้ นิธิดล ป้อมสุวรรณซึ่งเป็นที่พักอาศัยในระหว่างการทำงานบริษัทที่หมู่บ้านเดอะแพนซิตี้ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด โดยสมาชิกร่วมบ้านมากกว่า ยี่สิบ คนค่ะ ที่มีการหมุนเวียนกันเข้ามาพักผ่อนโดยหนุ่มไนกี้เปิดใจถึงบ้านหลังนี้ว่าบ้านผมนั้นอยู่ไกลแถวมหาชัยสมุทรสาคร และยังมีการถ่ายทำงานบ่อยครั้งก็เลยต้องย้ายมาอยู่ที่บริษัท ซึ่งเป็นของผู้จัดการอยู่กันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนครับ ก็แต่ละคนเนี่ยจะอยู่ไกลๆทั้งนั้นเลย บ้านจะเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น ห้องแต่งตัวจะแยกออกไปเป็นห้อง ซึ่งก็มีเสื้อผ้าเยอะและหลากหลายครับ ทุกคนในบ้านก็สามารถหยิบใช้ได้หมดเลย ห้องนอนมีสองห้อง แต่ผมเนี่ยมีห้องของตัวเองอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นพี่ใหญ่สุด วันไหนผมไม่อยู่น้องๆก็จะมานอนห้องของผมบ้างเนี่ยแหละครับ ก็นี่แหละเป็นเหมือนบ้านของเราเลย ผมอยู่สัปดาห์ สามถึงสี่ วันได้ การตกแต่งเนี่ยไม่มีอะไรพิเศษครับ เน้นการอาศัยอยู่ ซึ่งมีกฎการอยู่บ้านหลังที่สำคัญ แถวบ้านก็จะมีค่ายมวย ซึ่งผมเป็นคนชอบออกกำลังกายมากๆครับ บางครั้งก็จะพกอุปกรณ์ไปออกกำลังกายที่กอง เรามีเวลาว่างก็จะเข้าฟิตเนสควบคุมอาหาร น้องๆในบ้านก็จะมาด้วยผมเห็นการสู้ชีวิตของคุณพ่อคุณแม่มาทำบ่อปลาบ่อกุ้งทำทุกอย่างแล้วก็ลุกขึ้นใหม่แบบนี้หลายครั้ง จนตั้งตัวได้ในตอนส่ง เพราะฉะนั้นอะไรที่ผมสามารถช่วยแบ่งเบาภาระท่านได้ ผมจะทำทุกอย่างไม่ว่าจะเฝ้าร้านแก๊ส ยกถังขับรถส่ง ผมก็ทำเองหมด จากที่เราได้เห็นความเหนื่อยยากของคุณพ่อคุณแม่พอมีโอกาสในวงการเข้ามา ผมก็ตัดสินใจทำแม้ในตอนแรกคุณพ่อคุณแม่จะไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าโอกาสที่เข้ามาไม่ใช่ทุกคนจะได้รับ ในเมื่อมันมาถึงเราแล้วก็ต้องไขว่คว้ามันแล้วก็ใช้มันเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวเองให้กับครอบครัวให้ได้ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นผู้ชายที่น่ายกย่องจริงๆ มีความกตัญญูสูงมากๆ ขอชื่นชมเลยค่ะ